ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ ที่เราไม่รู้ว่าหลังจากออกมาจากวัดดอนใหญ่แล้ว เราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ ตอนนี้เราได้บทสรุปแล้วค่ะ เราจะไปไลออนปาร์คสวนสัตว์อยุธยากันค่ะ และตอนนี้เราก็ถึงไลออนปาร์คแล้วนะคะทุกคน อัตราค่าบริการผู้ใหญ่ผู้สูงอายุแล้วก็เด็กโตอยู่ที่ 150สำหรับราคาชาวไทยนะคะ สำหรับชาวต่างชาติคือ 300 บาท เด็กเล็กที่เป็นชาวไทย 50 บาท ต่างชาติ 100 บาท และนี่ก็คือโซนของฝากนะคะ โซนของฝากก็มีของฝากให้เลือกซื้อหลากหลายมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา กระเป๋าหรือว่าพวงกุญแจนะคะ ที่นี่เขามีทั้งชาวไทยก็ชาวต่างชาติมาเที่ยวนะคะ ราคาของฝากก็ถือว่าไม่แพงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเจอกับทางเข้านะคะ พนักงานเขาจะคอยยืนฉีกตั๋วอยู่หน้าประตูทางเข้านะคะทุกคน พอเราเดินเข้าไปก็จะเจอกับน้ำตกนะคะ ซ้ายมือจะเป็นรถม้าสำหรับไว้บริการนักท่องเที่ยวนะคะสำหรับใครที่ต้องการนั่งรถม้าเยี่ยมชมสวนสัตว์นะคะ ก็สามารถติดต่อกับพนักงานได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 300 บาทเนาะ และสำหรับใครที่หิวนะคะ ก็สามารถซื้ออาหารเครื่องดื่มกินได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของหงส์นะคะ จะมีหงส์ขาวกับหงส์ดำนะคะ ทุกคนสามารถให้อาหารน้องได้นะคะ ราคา 50 บาท อันนี้เป็นแพนด้าแดงค่ะ และนอกจากนี้ที่นี่เขาก็ยังมีกิจกรรมสำหรับ ขี่ช้างชมวิวด้วยนะคะ อยู่ที่ 300 บาทค่ะ อันนี้เป็นกรงนกต่างๆนะคะ เราอยากจะบอกว่า เราไม่ได้มาสวนสัตว์นี้เป็นครั้งแรกนะคะทุกคนเรามาหลายครั้งแล้ว ครั้งแรกที่เรามาค่าบัตรแค่ 100 บาทเองค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นเป็น 150 แล้วเนาะ ก็อย่างว่าแหละ อะไรๆก็แพงค่าบัตรก็ต้องขึ้นเป็นธรรมดานะคะ สิ่งที่ทำให้เรามาสวนสัตว์นี้บ่อยๆ ก็เพราะว่า เราประทับใจในเรื่องของสถานที่ที่มีความสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็การดูแลสัตว์ที่ดีนะคะ ที่เนี่ยเขาดูแลสัตว์เป็นอย่างดีเลยนะ สัตว์บางตัวเขาให้อยู่ในห้องแอร์อย่างดีเลยนะ เขาติดแอร์ให้ด้วยนะ แล้วสัตว์ที่เนี่ยค่อนข้างอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ดีนะคะทุกคน ไม่ค่อยผอมเหมือนสวนสัตว์ที่อื่นที่เราไปเห็นนะคะ คือที่อื่นที่เราไปเที่ยวอ่ะ สัตว์จะค่อนข้างผอมใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าที่เนี่ยสัตว์เขาจะค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าสวนสัตว์ที่นี่คือพื้นที่กว้างขวางมากค่ะ เราเดินจนเมื่อยขาเลย แล้วสัตว์ก็เยอะมากด้วย คือเขามีสัตว์ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มอยู่ตลอดนะคะทุกคน มากี่รอบกี่รอบก็ไม่เบื่อเลย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย อันนี้เป็นม้าแคระนะคะ ม้าแคระน่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะม้าแคระ อันนี้จะเป็นจิงโจ้เผือกนะคะ จิงโจ้เผือกจะเป็นตัวสีขาวเนาะ จิงโจ้เผือกก็น่ารักไม่แพ้กับม้าแคระเลยเนาะ น่ารักเหมือนกันเลยค่ะ จิงโจ้เผือกน่ารักมาก อันนี้จะเป็นลิงกระรอกนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปถ่ายรูปแล้วก็ป้อนอาหารน้องได้นะคะ เขาจะมีค่าบริการด้วยนะคะ แต่ว่าตอนที่เรามาตอนแรกอะ เราสามารถถ่ายรูปได้ฟรีนะ แต่ว่าค่าอาหารก็ต้องจ่ายเหมือนเดิมนะคะ รู้สึกว่าลิงกระรอกจะน้อยลงนะคะ ที่เรามารอบนี้ ก่อนหน้านี้ลิงกระรอกเยอะกว่านี้อีกค่ะ อันนี้จะเป็นแกะนะคะ ซื้ออาหารป้อนน้องๆได้นะคะ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ค่ะ แต่รู้สึกว่าน้องน่าจะหลบอยู่ข้างในนะคะ อันนี้คล้ายกระรอกผสมหนูยักษ์เลยนะคะ ทุกคนคิดเหมือนกันไหมคะ อันนี้เป็นแมวป่าคาราเคิลนะคะ แมวป่าคาราเคิลเราสามารถเลี้ยงได้นะคะ แต่ว่าเราต้องมีเงินพร้อมนะ แล้วก็สถานที่ก็ต้องได้นะคะ แล้วก็เลี้ยงอย่างถูกกฎหมายด้วยนะ ถึงจะสามารถเลี้ยงได้นะคะ อันนี้เป็นบ่อจระเข้นะคะ ก่อนหน้านี้จระเข้เยอะกว่านี้นะ แต่ว่าตอนนี้มันลดลงเยอะมากเลยค่ะ ก่อนหน้าที่เรามาตอนแรกจระเข้แน่นบ่อนะคะ อันนี้เป็นนกยูงอินเดียนะคะ ตอนนี้เขายังไม่รำแพนนะคะทุกคน ถ้าเขารำแพนหางเขาจะสวยมากเลยนะ มันจะเหมือนพัดเลยแหละ นี่ค่ะนกยูงอินเดีย อันนี้เป็นน้องฮิปโปโปเตมัสนะคะ ตูดน้องน่าตีมากเลยค่ะทุกคน ดูตูดน้องสิคะ จ้ำม่ำมากเลย อันนี้จะเป็นสิงโตนะคะ เป็นสิงโตเพศเมียเนาะ สิงโตเพศเมียก็อ้วนท้วมสมบูรณ์ดีมากเลยค่ะ ภายในกรงเขาก็ค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคนเห็นไหม สงสัยน้องตัวนี้จะเป็นภูมิแพ้นะคะ ทุกคนจามใหญ่เลย มีเสือโคร่งด้วยนะ เสือโคร่งก็ลายสวยสวย ลายสวยเหมือนใครเอาสีมาแต้มเลยนะคะ ทุกคนดูสิคะ เสือโคร่ง น่าสงสารน้องนะคะ น้องน่าจะร้อนเนาะ ตอนนี้เป็นตอนช่วงเย็นแล้วนะคะ พนักงานเขาก็เลยลดให้เราเหลือ2ไม้50นะคะ จากตอนแรกที่ไม้ละ50บาทเนาะ ตอนนี้เราได้2ไม้เลยเนาะ หลังจากให้อาหารเสือเสร็จแล้วเราก็มาดูโชว์ช้างต่อนะคะ เราโชคดีที่ว่าเรามาทันโชว์ช้างรอบสุดท้ายพอดีนะคะ เราก็เลยได้มาดู ช้างน่ารักและก็แสนรู้มากเลยนะคะทุกคน และตอนนี้โชว์ช้างก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูฟลามิงโก้ต่อนี่ค่ะฟลามิงโก้ อันนี้เป็นสมเสร็จบราซิลนะคะ ตอนแรกยังไม่มีนะ แสดงว่าเขาน่าจะเอาเข้ามาใหม่นะคะทุกคน อันนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟนะคะ ทุกคนสามารถซื้ออาหารเลี้ยงน้องได้นะ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดแล้วเนาะเพราะว่าเย็นแล้ว
และตอนนี้สวนสัตว์เขาก็ใกล้จะปิดแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะ ทางเดินออกมาก็จะเจอกับสวนกระบองเพชรนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนสวยไหมคะ ตอนนี้เราขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย